สวัสดีจ้าพ่อ
ว่าเป็นยังไง
<laughs> สิว่าสิมาขอแนวทางเลขลาวแหละพ่อมื้อนี้
เอาเฮ็ดอยู่สมุน
เฮ็ดอยู่จ้าแต่ว่าสายแหน่จักหน่อย
โอ้ ได้ในจังน้อยบ่น้อยแล้วบ่ายเลย
<laughs> ซื้อได้อยู่พ่อซื้อได้อยู่ ทันอยู่จ้า
บ่ <laughs> เอา ท่านกับท่าน ลงไปจะสำนักอะไรคือบ่เห็นมื้อนี้
ยังเลยพ่อยังบ่ได้ลงคลิปอยู่
บ่ พ่อมีซีรีเนาะ
<laughs> จ้า โอ้
ว่ามื้อนี้เป็นจังได๋จังว่าเรียกลาบ่ออกบ่คือบ่เห็น
ย
ว่าจังไดก็เลยว่า
บ่ออกจั่งใด เลขเข้าคักปานนี้บ่ตามจักสิว่าจั่งใด FC เลยสิให้ ค่ำปานใดไอ้สวยปานใดก็สิได้ตามตัวพ่อ
นี่ เขาโผล่เนาะหกตัวแตกดู
โอ้ยคักขนาด
เคยพอเคยเห็น
จ้า
ส่วนกันมาเบิดทั้งสามคู่
ก็บอกแล้วว่าพ่อสิเมาพ่อเว้าเองบ่แม่นบ่มื้อนั้น เอามันทุกรางวัลโลดนะ
บ่แม่นหยังดอกก็ยังว่าให้จับตาดูถ้าเลข วิ่งมันไม่ถ้ามันไม่ออกน้อยมันก็จะขึ้นไปออกลาวเห็นบ่2002ขึ้นลาว
จ้าพ่อ
นะคือมันสิไปจังซั่นนะส่วนมาก ตามที่เบิ่งๆแล้วคันมันบ่ออกน้อยปั๊บมันจะขึ้นไปลาวทันทีนะ
จ้า
เนี่ย <coughs> อันนี้ดี ที่มันออก หายากที่ได้หาเลขสามคู่นี่
จ้า <laughs>
อย่างหลายคู่นึงเนี่ยผมพ่ออย่างนะ
จ้าพ่อ
มาถึงล่างถึงบนบนสี่บนหกโอ้ ยังมันเป็นจังเงือด
คักแน่พ่อคักแน่
เห็นจังได
เอาอีกเด้อพ่อมื้อนี้เอาอีกจ้า
ก็คือขึ้นว่าจังสั่นล่ะ
บู๊ย
เพราะว่าไตตองแล้วสัตว์คักแล้วคันมันบ่มากก็จะสิว่าจังได
จ้าพ่อ
มันจะมีเขามีหลุดคือว่าเนาะให้เป็นแนวทางเนาะ
จ้า
กันผู้ใดมักก็ซื้อผู้ใดบ่มักก็บ่ซื้อตามอัธยาศัย
แม่นจ้าพ่อ
สิว่าจังได ผู้ให้นี่อยากให้มันถูกเด้
จ้า
อยากให้มันถูกเบิดทุกรางวัลอยากให้มี8รางวัลพุ่นนะ แม่นบ่
<laughs> จ้าพ่อ
อยากให้มันถูกเบิดทุกรางวัลให้ FC เพิ่นได้เงินได้ทอง
จ้า
แต่ว่า โชคชะตาฟ้าลิขิต กันเพิ่นลิขิตให้เฮาเฮาก็ได้ แต่เพิ่นบ่ลิขิตให้เฮาก็บ่ได้
จ้าพ่อ
เพราะว่าเฮาอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ก็มันจะต้องเป็นไปตามนั้น
จ้า
ก็พยายามขอเพิ่นดูๆแต่เพิ่นบ่ให้มื้อนี้ก็ขอมื้ออื่นบ่ให้มื้ออื่นขอมื้อฮื้อขอไปเรื่อย
จ้าพ่อ
เอาไปมาเพิ่นรำคาญมันก็สิถิ่มให้ดอก
<laughs> ขอดูอะไรก็ได้ก็ยากอีกนี่หั่นพ่อ
เอาไปมึงขอดูหลายว่าซั่น
จ้า
เอาไปทับหัวมึงสิว่าเนี่ย
โอ้
จันนี่คือคนเฮานี่แหล้วอันไปลำไรหลายลำดีลำไรหลายขอเงินยายไปซื้อขนมใหม่ขอแล้วขออีกขอแล้วขออีก ยายกับทีใหม่เอาไปหามึงเงินเลยไป
จ้าโอ้เป็นจั่งซั้นติพ่อ
แต่ตัว ขออยู่เรื่อยเด้บ่ขอบ่ได้เด้
จ้า
อ้าวเริ่มต้น
จ้าพ่อ
เด่นวิ่งลูดลาวไปก่อน
จ้า
1 กับ 9
เด่นวิ่งรูดคือ1กับ9ค่ะ
ลาวมันก็ไปหน่อยได้เหมือนกันแหละเพราะเป็นสูตรรวม
จ้าจ้า
แต่ว่าก็เห็นเป็นเลขวิ่งให้นำถ้าผู้อยากวิ่ง
จ้าพ่อ
ถ้าผู้อยากวิ่งอยากลูดอยากเอาไปจับใส่กับอาจารย์อื่นก็เอาไปจับใส่
จ้า
ขันไผมีเลขเด่นเลขเด่นเอามาจับใส่1 กับ 9
อืม
เฉพาะลาว
จ้า
มีบนว่าเฉพาะบ่มันเน้นเฉพาะแต่ว่ามันกลับไปได้เบิดนั่นแหละแต่ว่า มันหนักไปทางลาวนะครับจะบอก
จ้าจ้าพ่อ
หนักไปอาจจะขีดนึงหรือเครื่องขีดนึงสินะ
โอ้เป็นจั่งซั้น
จากเดิมมันเป็น1 กิโลใช่ไหม
จ้า
มันก็จะไป เช็คเครื่องขีดหรือขีดนึงสินะหนักจักน้อยนะ
อื มจ้าจ้า
มีน้ำหนักนิดนิดนี่นะ
จ้าพ่อ
จับคู่หนึ่ง
จ้า
13 14 15
13 14 15
93 94 95
93 94 95ค่ะ
จับสองตัวให้สามหัว
จ้า
514 594
514 594ค่ะ
เอาทำนี่แล้วไม่ต้องเอาหลาย
จ้าพ่อ
แล้วก็กันไว้แน่จักสามหัวแน่ขามันลอยมา
จ้าจ้า
82 83 23
82 83 23
นี่แหละเลขตัวกันเลขตัวกันนี่แต่มันก็มา
จ้า
ช่วงนี้มันบ่ค่อยมาดอกบ่ค่อยมาบ่ค่อยเห็นปานไหนเลขตัวกันบ่คือตอนช่วงแรกๆช่วงแรกมันจะมาล่างมาบนเรื่อยอยู่เลขตัวกันมันนะ
จ้า จ้าพ่อ จ้า
แต่ว่ามันอาจจะบ่ทันได้ ถึงหน้าที่ของเพิ่นนะ
จ้าพ่อ
แต่เมื่อแรกอาจจะถึงก็ได้
อืม
อาจจะมาเห็นจะคู่นึงสินะ
จ้า
เลขตัวกันเฉพาะตัวกัน แล้วก็อ้าวเก้าหัว
จ้าพ่อ
68 69 60
68 69 60
58 59 50
58 59 50ค่ะ
48 49 40
48 49 40ค่ะ
อันนี้ก็ไว้ใจบ่ได้เพราะว่าหวดมันหันบ่เข้า
แม่นอยู่พ่อแม่นอยู่
มันหลุดไปก็เลย งวดนี้อาจจะ
ใช่ค่ะหนูก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะพ่อเลขล็อกเก้าเซียนนี่
มา อาจจะมา เนี่ย เก่าเสียนบ่มันขันหายก็หายไปบ่เกินงวดนึงนะกลับมา
จ้า
นี่นะ อ้าว เอ็นขวาโอเอ็นซ้ายมันว่าเอ็นขวาล่ะ
จ้า
เอ็นซ้ายหมายความว่า ตัวนี้หนักไปทางน้อย
จ้าพ่อ
หนักไปทางน้อยก็เด่นวิ่งลูดไปที่5กับ8
เด่นวิ่งรูดคือ5กับ8ค่ะ
แมน5ก็มี53 55 58 50
53 55 58 50
8ก็มี83 85 88 80
83 85 88 80ค่ะ
นี่แหละเด่นวิ่งลูดที่ไม่พลาดสักวันเดียว
นี่ <laughs>
งวดเมื่อกี้เนี่ยศูนย์มาตั้งแต่คาดแรกหอดคาดสุดท้ายมับเด้อศูนย์น่ะ
ป๊าดมันก็สิมานคักแท้น้อ FC บัดนี้
เพราะว่างวดบางหันเห็นบ่บาทขึ้นไปล่ามันก็ยังขึ้นไปเป็น0 2 0เห็นบ่
จ้าพ่อ
แหละ ศูนย์มาแต่คาดแรกเลยแลน0 0นั่นออกสองเทือเอากันไทยรูดนี่มันยังกันสิบ่ได้เงินเนาะ
จ้าพ่อ
ออกสองคาด0 0น่ะเนาะ
โอ้ยคักแล้ว
กันไผวิ่งก็ได้เบิ้ลเป็นบ่
จ้า
นี่แต่เพราะว่าเลขวิ่งนี่ ฮานอยเนี่ยมันไม่เคยพลาดไง
จ้าพ่อ
มันพลาดยาก ถ้าวันไหนเราดวงมาเราดวงดีมันก็เข้ามาสองคู่สามคู่แล้วแต่มันนะ
จ้า
ที่จับคู่นะ
จ้าพ่อ
นั่นแหละหาถ้ามีละหาเงินเนาะไปหาอย่างไรเนาะ
แม่นอยู่พ่อแม่นจ้า
มันมากตัวก็ขอให้มันเข้า
จ้า
หาหลายตัวบ่เข้านี่ก็มีแต่สุดกับสุด แม่นบ่
<laughs> จ้า
อันนี้เฮาหลายคู่แต่ว่าเฮาก็เลือกเล่นเอาว่า เฮามักตัวใดแล้วก็เบิ่งว่าเลข มันไปแนวทางใด
จ้า
นั่นแหละที่เคยบอกว่าสังเกตน้อยนี่ก็สังเกต ตัวแรกคือเฉพาะกิจ ถ้าเฉพาะกิจออกตัวไหน
จ้า
เราก็ จับเอาแล้วก็สามารถจะรูดเพราะมันไหลอยู่แล้วฮานอยจะได้จะไหลนะ
อืมจ้าพ่อ
ขันมันโซ่หัวปั๊บมี 2มี8มี5จังซี่
จ้า
คานต่อมามันก็ต้องไหลบ่8ก็5จังซี่นะก็ไหลลงมาตลอด
โอ้จ้าพ่อ
มันก็นี่เขาว่าเลขไหลถ้ามันไหลมันจะไหล บาทเลขฮานอยนี่ล่างบนนี่มันจะออกคล้ายๆกัน
จ้า
ถ้ามันออก ล่าง90บนมันจะเป็น60จังซี่นะโอ้69จังซี่นะใครวะ
โอ้จ้าจ้าพ่อ
มันจะมาเนี่ยทำนองว่า มาคู่กันจังซี่นะ
จ้า
ฮานอยนั่น จังได๋ก็ค่าจังได๋ก็จังซั่นทั้งสอบเบิ่ง อันนี้การซื้อเลขฮานอยนี่เฮาต้องเบิ่งว่า ตัวที่คุมเกมก็คือเฉพาะกิจ
โอ้
ตัวที่คุมเกม3คานล่างนี่ก็คือเลขเฉพาะกิจ
จ้า
นี่แหละถ้าเฉพาะกิจออก อย่าซื้อหนีหันถ้าซื้อหนีหันบ่ถือไปคนละทีมรวด
โอ้เป็นจั่งซั้นติพ่อ
แม่น
อืม
อย่าหนีหันนี่การซื้อฮานอยนี่ อย่าให้มันหนีเก่าคานแรกมันมีหยังอย่าให้มันหนีนั่น
จ้า
ถ้าเราซื้อลงมาต่อลงมานี่เฮาต้องให้มีเลขตัวบนติดไว้นะเข้าใจบ่
จ้าพ่อ
ถ้าไผเล่นจังซี่เอาสมมุติว่ามันเป็นจังซี่แล้วคันไผเล่นจังซี่ ได้เงินทุกมื้อ
จ้า
นั่นแหละ มันสิบ่หนีเก่าดอกลางเทื่อเห็นบอกมื้อนั่น มื้อที่ให้วิ่งศูนย์กับหยังไปนั่นครับวิ่งศูนย์กับหยังวะ0 กับ8นะ
เมื่อ จ้า0กับ8จ้าพ่อ
ให้0กับ8ไปมันมาคานแรกเฉพาะกิจมันมาเลขล่าง00ใช่ไหม
จ้า
มาออกคาน2ออก01ใช่ไหม
โอ้
มาคาน3มันก็มาออกอีหยังศูนย์อย่างหนึ่งนี่แหละพ่อบ่จำบ่ได้
จ้า
บาดแลนลงไปพี่ยังไปออก50อีกบ่เห็นบ่
จ้าพ่อ
แลนจาก ทั้งเครื่องหอทั้งไตมัดเป็นบ่
โอ้ย
เนี่ยเรื่องกันนี้ เพราะว่าการซื้อฮานอยก็จะไปซื้อเต้นว่าโอ้ยอัน เบิ่งแล้วว่าทั้งศูนย์นี่บ่มักไว้บ่เป็นตามามันออกไปแล้ว00นี่มันก็มาออก00ได้อีกคือเก่านะเขาจะบอก
จ้าพ่อ
เป็นจังซั่นเด้ นั่นละทั้งหลายทั้งปวงก็ได้มีเท่านั้น ให้ไปนำสอนไปนำจำเบา
จ้า
การละเล่นนี่มันก็ต้องมีวิธีก็ต้องมี ลู่ทาง มันก็จังสิ เสียงหน่อย เดี๋ยวเสียงมันเสียงอยู่ดอกแต่มันต้องมันเสียงหน่อยกว่าเก่า
จ้าจ้าพ่อแม่นจ้า
มันเป็นจังซั่น อย่าจะเอาเงินไปให้ เขาคักหลายซุ่มมันการพนันน่ะ เอาน้ำเขาคืนแน่
จ้า
มันสมดุลกัน <laughs> ให้เขาแน่เจ้าของเอาขึ้นมาแน่สินะ
จ้าจ้าพ่อ
เวลาเล่นมันก็จังสิม่วน
แม่นอยู่พ่อ
สิมีแต่เสียหลายบ่ม่วนเด้ซีเรียสห่วย นอนก็บ่หลับผู้ใดผู้ลางคน
จ้า
เสียเงินหลายเด้ แม่นบ่ล่ะ
แม่นจ้ะพ่อ
นั่นแหละให้เล่นเป็น เฉพาะ แล้วก็ให้เล่นเป็น อะไรเขาเรียก ให้หัวใจมันสูบฉีดเลือด
จ้า
อย่าไปหวังกับมันมากเกินไป
จ้าพ่อ
ถ้าใครอยากรวยก็ต้องทำงาน
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าทำงานเงินมันก็มากับเราทำงาน ถ้าเรานอนอยู่เฉยๆหรือหวังจะซื้อเลขอย่างเดียวก็ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
จ้า <laughs>
ให้เล่นเป็น ให้ม่วนซื่นนะบ่ให้เล่นเป็นซีเรียสบ่ให้เล่นเป็น
จ้า
เดือดร้อน
จ้าพ่อ
นี่นะ อ้าวเว้าหลายแล้วถ้าคลิปไว้พ่อแน่
จ้าพ่อ
FC ทั้งหลายก็ได้ผู้ฟังอยู่ก็ ลองพิจารณาเบิ่ง อันที่เว้าไปนั่นก็อย่าเชื่อหลาย ก็ให้เชื่อจักหน้อยแล้วก็พิจารณาไปนำว่าโอ้มันแม่นบ่นอพ่อใหญ่สุรเว้าออกมานี่นี่มันขี้ตั๋วนอให้มันจังซั่นอย่าสิมาเชื่อจน
จ้า
100% นะ
จ้าพ่อ
นั่นล่ะอ้าวโชคดีขอให้มีสุข แล้วก็มีเงินมีทองซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ออกมื้อแลงนี่ได้เงินใช้กัน
จ้าพ่อ
สุขูสุคนมีโชคมีลาภมีต้มพร้อม
จ้า
ได้เงินได้ทองกันเด้อมื้อแลง
ขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC จ้าพ่อ
ครับสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ